สวัสดีนะครับเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ก็ได้ขายจังหวัดนะครับเนี่ย
มาไปทู
หมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นโอ้หมื่นนี่ขายดีนะมันแน่นๆนี่น้อง ครับ สูงร้อยสามสิบบวกอ้วนๆนะครับสูงร้อยสามสิบเศร้าสามมันมันขายนะครับ ครับเอ่อ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุรีอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศทางโซนควายหนาแน่นนะครับแน่นนะครับ โอ้หลายเอาไปแล้วนะครับในห่าง พะเยาอ่ะ ครับ สิบเก้าคอกใบไม้นะครับ โอ้ได้ขายแล้วมันได้นะครับนี่ ครับ เศร้าสามนี่ครับ ตัวนี้เนี่ยเศร้าสามนี่ครับ ครับ ไปแล้วนะครับ สาวน้อยควายงามสูงร้อยยี่สิบ ครับ สาวน้อยค่าจังหวัดนะครับ
หมื่นแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยครับหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ ครับแข้งขาดีนะครับส่งดีนะครับ มีข้อมูลสายเลือดป่ะ
ลูกอย่างนะ เด่นบอระบือ
ลูกเด่นบลบือนี่นะครับ อ่ะส่งดีท้ายสวยนะครับ หางเสมอเขานะครับเอาเดี๋ยวรอยหนีนะครับ ครับ ครับ หน้าตาหวานดีอยู่นะครับ ครับ ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งหนูนางฟาร์มกาฬสินธุ์เราสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ ครับ ครับอ๋อ ดำดี <laughs> สาวลูกครึ่งมูล่าครับเจ๊
แม่นจ้า
ลูกครึ่งมูล่านะครับเป็นไฮบริดนะครับไฮบริดมูล่านะครับผิวเข้มดีนะครับโครงสร้างเนื้อแน่นแน่นนะครับสายน้ำนมนะครับ สายดี เปิดราคาอะไรเป็นเด่นนะครับ
ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับโครงสร้างดีนะครับเรียบสวยนะครับเนาะเอา ผิวเข้มดีนะครับ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หกสามห้าหนึ่ง
หกสามห้าหนึ่งพี่น้องสนใจต้องมาสอบถามเอามุมนี้มันหย่อนแสงนิดนึงนะครับมุมนี้หย่อนแสงนะครับ ครับไปเราเลาะไปเบิ่ง ข้าง นะครับราคา ไฟเหนือเป็นไงนะ ไฟใหญ่ มันมีไฟเราเก่านะครับ มันแบบมีพอพันธุ์มันมีตัวใดแบบรอๆแบบสะดุดตา มีแต่มีแต่อีสานเราเก่าร้อยเนื้อ <laughs> อืม อืม
แม่นิ่งติ้งพอ ม่วงแม่นดีแม่บ่
คมหน่อยคมหน่อยหมื่นหมื่นสี่ห้าร้อย
ลูกยังก็ซื้อมันเป็นรถไปอย่างว่าจะผสมกัน
อืม อืม
ห้องหลายขายหน่อยก็มี
อืม มื้อนี้ ตึงนะครับ ราคาตึง สามหมื่น สามหมื่นกว่า ครับใส่นะครับสามหมื่นหกนะครับบอกผู้เปิดมาเกือบแต่หลักสี่นะครับมื้อนี้ครับ ราคาค่อนข้างจะตึงนะครับมื้อนี้นะครับ เปิดราคาตึงจังหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับ สามหมื่นครับ แล้วมื้อนี้ได้ขายออกนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสนครับ อ้วนนะครับสูงร้อยสามสิบโอ้มื้อนี้ราคา นะครับ ราคาควายเนื้อตึงนะครับมื้อนี้นะครับตึงขึ้นนิดหน่อยนะครับ ครับ ราคาควายเนื้อตึงขึ้นนะครับ ควายผูได้ขายออกหลักสามนะครับมื้อนี้นะครับ ครับ ควายแม่อ้วนๆกันสองหมื่นกว่านะครับสองหมื่นสี่นะครับ อืมอืม อืม ให้กันหมดเลย ไม่ให้กันสักบาท มีควายงามอยู่อ้ายเป็นไทยอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเห็นควายงามอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ครับ ใหญ่ยี่หลีนะครับ ควายงามควายงามนะครับ ครับ ใหญ่ยี่หลีเนาะ เลยหัวไหล่นะครับ สาวน้อยนะครับหางเลยเข่านะครับ โอ้ มีลูกพาดลูกหรือเปล่าเนี่ย
ทับไปไหนแล้วครับ
ทับแล้วนะครับ ทับทับไปแล้วนะ ค่าจะบาทครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันว่าครับ เปิดไว้นะครับ นะครับ หู โอ้หูหูถูเขายังไงนะครับ เป็นถ่ายนะครับ สี่สิบห้าพันว่านะครับ สูงใหญ่นะครับ ตัวบลูว่า นี่นะครับ ตัวนั้นเป็นสาวใหญ่ละ เป็นสาวใหญ่นะครับ ครับ สี่สิบห้านะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่หกศูนย์
ห้าสี่หกศูนย์
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่นะครับ
พ่อเสริมผู้ใช้ครับ
นะครับก็เสริมโพชัยนะครับ ครับ ครับต่อได้รถได้คือเก่านะครับกระบาลโหนกดีพุ่นน้ำปักข้าวใหญ่นะครับ
ครับ
อืม อืมอืมครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้ามีร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบวัดแล้วนะครับ ประมาณหัวไหล่นะครับเลยหัวไหล่ยังหน่อยนะครับ นะ สาวนะครับสาวใหญ่นะครับ นะครับ นะครับเอา อืม อืม เป็นยังไงมื้อนี้ ซื้อ ครับ ครับ ให้ อืมเป็น
จากบาทได้ลูกได้จากบาท
หกหกสิบห้า
สียัง โอ้ยไอ้จะซื้ออ้วนตัว
เอา เหลือตัวคุณพ่อมาเนี่ย
นั่งสอง
สองนะครับ
ตัวละเก้าพัน
ตัวละเก้าพันนะครับเอา
ทบหนึ่งแม่หนึ่งอยากเอาโดด
เอา แม่ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนี่ยตัวละเก้าพัน
มักตัวเล็กอยากเอามักแม่อยากแม่
ใส่เบอร์นะคุณพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามพี่น้องเอา
พอจะแตะขั้วถือ
พ่อแตะควายถูกเนาะ
ควายงามพอ
ควายงาม
นอกบ่ดุงเนาะ
ควาย
มามามาเอาควายแม่กับแม่เถอะกับมี่
ควายงามงามงามได้ถูกคุณว่าป่ามัน
ติ๊บมาติ๊บมา ห้าพันห้า เสีย ติ๊บมา
เอาบอกผูนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
ก็บ่ได้
เมียได้จูงควายขายอยู่
เอา
ว้าว
เป็น
เอาเอาเนี่ยดิเอาร้อยหนึ่งวะ
สัญญากันละเลยครับเออเพื่อพี่ ขายขนาดรถปรับโดดตัว
เอารถก็กำลังเข้าทำงานขึ้นนะครับ
มามามา
แน่นนิดนึง
ขายมันเด็ก
โอ้มือนี้
ว่ายุเอ๋ขาดยาเติบอยู่
นะครับ
เมื่อวานนั่นดิเมื่อวานก็ว่ามันติดใจ
เอ้
ศูนย์หนึ่งกวย
ซุ้มเด
หอบถือว่าเป็นหอบผ้าขัก
ราคาไว้แล้วนี่บ่
เด็กน้อยๆมือนี้ก็เปิดสูงนะครับตั้งกาดสูงนะครับมือนี้นะครับ เด็กน้อยเปิดเก้าพัน สาวหน่อยมือนี้โอ้ราคาควายกาดค่อนข้างสูงนะครับขยับขึ้นนะครับ ครับ ควายก็ได้ขายราคาสูงอยู่นะครับมือนี้นะครับ นะครับสูงกว่านัดที่แล้วนะครับ นะครับ ราคาควายขยับขึ้นสูงกว่านัดที่แล้วนะครับ อืม อืม เวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ ผมวิ่งไกลๆนะเวียดนามกำลังต่ออยู่ครับ
ผมว่าเปียยังเมีย
สองก็จะได้หูนึงอยู่ดอกกันสอง
ดอกพูนะครับ สูงร้อย ยี่สิบห้าบวกนะครับ ให้กันอยู่สิบเจ็ดนะครับหลอดสองหมื่นนะครับ เนื้อมันบ่หลายนะครับ สิบเจ็ด
เป็นไอ้กันว่า ผมเงินไอ้เจ้ากันมันไผเป็นไอ้เป็นน้องกัน
โน่ดี
ไอ้เจ้า เมื่อไหร่มันเดี๋ยวพาเครื่องมาได้ เจ้าห้องเจ้าอ่ะ พาเครื่องไหนวะ